ค่ะสวัสดีนะคะพี่เรนูกินสองซองนะคะตอนเช้าเดี๋ยวบ่ายเอาอีกหนึ่ง ถ้ายังมีงานที่ต้องทำต่อ คิดว่าควรพักบ้างนะคะวันนี้ไม่ควรทำงานต่อ เมื่อคืนดึกมาก นุ่มทำเช็คนู่นเช็คนี่ บอแมนว่า เรามีทีมหลังบ้านมีอะไรแล้วเราจะง่ายนะแล้วเขาก็ทำส่วนในส่วนของเขานะตัวเอง นั่งตำแหน่ง ซี อี โอ ปุ๊บบอแมนว่าสบายเลยค่ะ กระตุ้นยอดขาย แทบทุกชั่วโมง <laughs> แม่อุ้มต้องเข่าแบบแพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มนี่แม่อุ้มต้องเข่าหา ตัวแทน ช่วยตัวแทนทุกที่เลยอะ แล้วก็เช็ค เช็คยอด เช็คยอดขายทุกมื้อดึกมากเมื่อคืนตีหนึ่งตีสองยังไม่ได้นอน ตีสองอาบน้ำแล้วพอดีแล้วก็ไม่หลับแล้วที่นี่พออาบน้ำตีสองอะ ต้องตื่นตีห้าครึ่งแบบนี้ ตื่นมารีดผ้าเตรียมชุดนักศึกษาให้ลูก เพราะว่า ทำไมไม่ให้เขาทำเองเนี่ยเหรอเพราะว่าอะไรคะเขาก็ทำได้ แต่ว่าลูกต้องทำหลายอย่างมาก เขารับผิดชอบงานเขาหลายอย่างเขาก็ต้องเตรียมที่จะไปถ่ายละครเขาด้วย เขา โอ้หลายอย่าง ก็เลยคนละไม้คนละมือไปเลย เราก็ทำหน้าที่อยู่แล้วเนาะหน้าที่ของความสุขของเราคือซักผ้ารีดผ้า <laughs> เตรียมเตรียมชุดอยู่แล้ว สวัสดีนะคะ อะไรนะคะ แม่อุ้มได้ทำ เซรั่มผมร่วงไหมคะ กำลังค่ะโปรเจกต์นี้ กำลังทดลองอยู่กับพ่อตุ้มแม่อุ้มแล้วก็น้องยู รู้สึกว่าผมน้องยูดูมี volume ขึ้นไหมเมื่อวานทุกคนถามว่าน้องยูทำผมทรงนี้สวยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไลฟ์อ่ะเขาไม่ได้ทำนะ เหมือนว่ามันหนาขึ้นมี volume ขึ้น ทดลองมา สามสัปดาห์แล้วยังไม่ถึงโอ้ว่าสามสัปดาห์แล้วตั้งแต่ไป ตั้งแต่ไปเชียงรายป่ะ เดือนหรือยังเชียงรายวันที่สิบสามไหมไปอ่ะ สิบเอ็ดหรือสิบสอง ไปเชียงรายวันที่เท่าไหร่อ่ะ เดือนที่แล้วอ่ะนั่นแหละ เริ่มใช้อ่ะ เมื่อย้อมผมบ่อยมันก็ไม่ร่วงแล้วนะมันร่วงน้อยลงแล้วอะปกติแล้วมันจะ เต็มท่อระบายน้ำเลยนะผม ต้องต้องคลีนท่อระบายน้ำต้อง ยุ้มออกทุกมือ แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นคิดว่าจะ น่าจะ ของพ่อตุ้มที่มันร่วงอ่ะตรงเนี้ยที่จะเป็น ขอโทษนะที่เป็นท่านขุนเนี่ย ท่านสร้างอ่ะตรงเนี้ย คือจะล้านตรงเนี้ย มันขึ้นมาใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พ่อตุ้มเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ของพ่อตุ้มขึ้นมาแล้วผมที่ไม่คิดว่าจะขึ้นอ่ะขึ้นละ ทำจากธรรมชาติเหมือนกัน หอมมะกรูดหอมหอมพี่น้อง จะปรับปรุงกลิ่นไหมสำหรับคนที่ไม่ชอบ feel นี้อาจจะปรับปรุงกลิ่นอย่างแรกคือถ้าวัยรุ่นอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าคนอายุประมาณเราอ่ะอาจจะชอบ เพราะกลิ่นสมุนไพรมันมันอ่อนๆน่ะหอมสมุนไพรอ่อนๆน่ะ เดี๋ยวทำให้นะคะ พี่น้องบางความเล่นแสงของหนา มึงมึงไม่ค่อยได้นอนเลยเบิ่ง ตาซ้ำๆนี่คืออย่างบ่ได้นอนเลยเนี่ย ไม่ค่อยได้นอน โอ้น้อยมากไม่ได้นะคะเนี่ย นั่งหาเวิร์ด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  เติมไอ้นี่ดีไหม เติมลิปสติกนิดนึง แต่ไม่บอกว่าลิปสติกอะไร ของอุ้มรักอย่างนี้ไหลได้ค่ะ แต่เราไม่ได้วางไงนี่ไง ไม่ได้วางแต่อ๋อ เมื่อเกียร์นะเกียร์ดีกว่า ไม่เกียร์ดีกว่า ไม่เติมดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเคาะจอเข้าใจแม่อุ้มหน่อยนะคะ เคาะจอเข้าใจให้หน่อยค่ะ ไม่ค่อยได้นอน ไม่ค่อยได้พักผ่อน แล้วก็ทุกคนถามว่าบ่แม่นเจ้าจอยย้อนเจ้าบ่ได้พักผ่อนบ่ยายอุ้มมันบ่แม่นเด้อค่ะย้อนตัวนี้เด้อ สักครู่จะปักตะกร้าให้แต่ว่าการบ่ได้พักผ่อนน่ะทำไมหน้ายังไม่โทรมมันก็มีตัวช่วย ทุกคนจะรู้ว่าแม่อุ้ม โช ภูมิใจนำเสนอจิ้มใสขนาดไหนมันใสนะ มาพี่ผู้ใดบอกกันอยู่ในบ้านน่ะนะมา มาเคาะจอเคาะใจแล้วก็มานี่มา เดี๋ยวตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่อุ้มจะ มี สินค้าออกมาเรื่อยๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะเป็นอ่า นี่แหละที่คนถามมาตอนนี้กำลังลองอยู่ พอถ้ามันโอเคแล้ว แม่อุ้มก็จะตีแบรนด์ออกมาเลย ตอนเนี้ยแม่อุ้ม กับพ่อตุ้มกับน้องยูทดลองอยู่ ทดลองกับเราเองสามคนเพราะว่าน้องยูผมผมเขาไม่แข็งแรงเลยเพราะว่าผมเสียจากการทำสีจากการ อ่าฟอกสีผมจาก อู้หลายอย่างต้องได้ตัดเห็นปะตอนนั้นเห็นผมสีเทาจำได้ว่าการจะทำสีเทามันก็ต้องฟอกสี ทีนี้ก็มาทำไอ้โน่นไอ้นี่หลายอย่าง ของแม่อุ้มนี่ คือ ย้อมหงอกตลอดมันก็จะอย่างนี้แหละค่ะกระด้างไหมกระด้างแล้วก็ร่วงเพราะว่าเราย้อมตลอดเห็นปะปกติเคยสร้างสีเต็มเลยเนี่ยเนี่ย ปกติเคยสร้างสีเต็มกำมือเนี่ย ผมหนาขึ้นอย่างแต่ก่อน คอยดูค่ะว่าจะเป็นยังไง ถ้ามัน work รับรองออกมาแน่นอน จะได้นอนก่อน อุ้ยตายอุตะ อุตะรู้สึกไหมคะ รู้สึกได้ไหม ต้องพักผ่อนแล้วล่ะดูอุตะ ตอนนี้เริ่ม เราเอาจอยลงไงมันก็เลยอย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะตอบนะคะถ้าสมมติว่าเราจะเอาจอยลง เขาจะเข้าใจมั้ยหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ เอาผู้ใดว่าอย่างคือว่า คอมเมนต์มาเนี่ย สวัสดีแม่ลำไยสวัสดีพี่สาครค่ะสวัสดีนะคะพี่เก่า สวัสดีพี่ปุ๊กกี้ค่ะสวัสดีพี่แคทแคทสวัสดีพี่ปูเข็มค่ะ โอ้ ทุกคนบอกขั้นง่วงก็ไปนอนค่ะ ที่จริงแล้วควรนอนต่อนะแต่ว่าไม่มีภารกิจต้องทำ นอนตัวบ่ได้ สวัสดีนะคะพี่ทัศนพงศ์สวัสดีนะคะ ลูกนอนตัวบ่ได้หรือภารกิจรออยู่เยอะมาก สวัสดีพี่สุนะคะ สวัสดีพี่กนกพรค่ะ ลูกสาวก็กินกาแฟอุ้มรักแล้วก็ไปละ เมื่อวันคุณวิลเลียมเขาไลฟ์เป็นยังไงมั่งไม่รู้ ตอนนี้ไปทำเล็บ สวัสดีค่ะพี่ตาตาสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่สามารถค่ะ สวัสดีพี่มริวันค่ะสวัสดีพี่ข้าวหอมค่ะ อ่ามามา boost energy เร็วๆ boost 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 บอกผู้ใดบอกเจ้าของ <laughs> บอกตัวเอง boost energy อ๋อ โอ๊ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ ข้อจอเข้าใจให้แม่อุ้มซื่นนะคะ มันสมควรไหมเนี่ยที่จะแบบนอนวันละเท่านี้ ไม่ได้นะเนี่ย สวัสดีนะคะพี่ปทุม อุ้มรักคาปูชิโน่ สวัสดีค่ะคุณเหมยหลี สวัสดีนะคะ มาค่ะมาค่ะ เคาะจอเข้าใจนะแล้ว ให้เห็นว่าทุกคนยัง ทุกคนตื่นแล้วเคาะจอเข้าใจมาเลยค่ะ ตื่นหรือยัง นี่ข่อยมีขาตั้งกล้องวันนี้นี่มื่อนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่อ้อค่ะ สวัสดีพี่แม่เหมียวนะคะ สวัสดี พี่หนูนี่สวัสดีพี่ยาดานะคะ สวัสดีพี่น้อยค่ะ พี่แคทแค่หนูหนูก็ซืนเลย หนูนอนน้อยมาก สวัสดีหมูอ้วนหมูน้อยสวัสดีนะคะพี่ศิลป์สวัสดีพี่ พี่อัญชลีสวัสดีพี่ประพจน์ค่ะสวัสดีพี่ต่อยค่ะ แมนบอลแมนถือบ่ เขาจอเข้าใจมาค่ะสวัสดีพี่จุ๋มนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่ตัวไหมเนี่ย ขอมาค่ะขอมาค่ะขอให้ซื่นนะคะ อ๋อในการแบบนอนน้อยแต่นอนนะของเราวันนี้ไม่ไม่รอดเลย ขอบคุณนะคะ มองตาด้วย ตาช้ำหมดเลย สวัสดีนะคะพี่อุ้มค่ะสวัสดีนะคะพี่อุ้ม สวัสดีพี่หนิงนะคะ สวัสดีพี่กิฟต์ค่ะ ช่วยด้วยทุกคนช่วยดิฉันตื่นที เราจะปักตะกร้าเลยไหมนี่มันไม่ตื่นนะนี่ พี่อุ้มสวยขึ้นทุกวันเลยขอบคุณนะคะพี่จุ๋มสวัสดีสวัสดีนะคะ พี่จุ๋มพี่แม่อุ้มมาได้นอนเด้อ ไม่ค่อยได้นอนเลยเมื่อคืนตีสอง ช่วงที่แบบ จะบอกว่าตั้งแต่มีแบรนด์สินค้า แล้วทำให้มัน เติบโตขึ้น แม่อุ้มไม่ค่อยได้หลับได้นอน อีหลีแม่อุ้มต้องมานั่งเช็ค ทำทุกอย่าง เราก็ต้องเห็นด้วยตาตัวเองเนาะ เพราะช่วงกลางวันเราไม่มีเวลาเราไปทำอย่างอื่นเยอะมาก เรามีมีหลายอย่างที่ต้องทำเยอะมาก ช่วงนี้ลูกสาวไม่ค่อยได้ทัวร์คอนเสิร์ตถ้าเป็นทัวร์คอนเสิร์ตก็จะใกล้ๆแถวกรุงเทพแถวปริมณฑล แต่ว่าไม่ไม่ได้ต่างจังหวัดไกลๆเช่นเชียงใหม่เชียงรายหรือว่าแม่ฮ่องสอนอะไรเหมือนเมื่อก่อน แต่มันจะมีเป็นบางช่วงนะช่วงนั้นก็คือ ก็นอนน้อยเหมือนกันนอนในรถงีบๆแล้วก็ตื่นขึ้นมานั่งเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ แล้วก็ <laughs> มันไม่ได้ยังไม่ได้เช็คงานขนาดนี้อันนี้แม่อุ้มเริ่มแบบ เดือนกว่าๆเนี่ยเริ่มแบบ เริ่มชัดเจนเริ่มทำทำเยอะมาก เข้าไปแบบดูเรื่องของแบบ แพลตฟอร์มต่างๆดูไปดูอ่า พันธมิตรของเราไปดู ตะกร้าของแต่ละคนไปดูยอดอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคืนบ่ทันได้แล้วเนี่ยเขาตีสอง ก็เลยจำเป็นต้อง พักผ่อนสักหน่อยอ่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ เตรียมของให้ลูกลูกก็ไปเช้าถ่ายละครคือเช้าแค่ไหนคือเช้าเลยนะคะ ไปแล้วแถว แถวไหน นนทบุรี แถวแถวเนี่ย ประมาณถึงยี่ถึงสิบสองโลไหมถึงประมาณไม่เกินยี่สิบกิโล แถวแถวนนทบุรี สวัสดีค่ะคุณถอได้แต่ห้ามถอย ผู้ใดอยากจอยกับจิ้มมาเลยเด้อสักครู่จะปักตะกร้าให้ สวัสดีค่ะคุณแมงกีซอน ดูตะกร้าเลยไหม เดี๋ยวปักกาแฟให้ก่อน ปักไว้หมดแล้วแหละเนาะ โอ้ บะซืนบะสวงให้ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดเป็นกาแฟนะคะ กาแฟอุ้มรัก ที่สองกระสอบ ปักหมุดที่สองกระสอบ สามใบแดง ปักหมุดไว้ที่สองกระสอบสามใบแดงนะคะ ใครอยากจ่อยก็จิ้มเลย ตามหมดหรือว่าเข้าไปดูตะกร้าก่อนก็ได้วันนี้มีโค้ดไหมมีอะไรไหมสวัสดีพี่ป้อมนะคะ สวัสดีพี่อ้อยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ยืนยันตะกร้าให้แม่อุ้มด้วยนะคะ แกะเลยดีกว่า เหมือนว่าไม่ได้นอนแล้วปากสมๆยังไงไม่รู้ มาค่ะ บูสต์ energy กันด้วย เพิ่ม ความสดชื่นด้วยกาแฟอุ้มรัก ความอร่อย เริ่มแล้วค่ะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วสองซองเด้อในหนึ่ง ในหนึ่งกระสอบแบบนี้จะมี อย่าง
ห่วย
เมียว มีหนึ่งซองเล็กแบบนี้ไม่มีสิบซองเล็กแบบนี้นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะข้างใน แต่ถ้าใครทานสองซอง เหมือนแม่อุ้มอ่ะผู้ใดอยากจอยเร็ว สองซอง ตอนเช้าเทียเดียวเลยนี่เทบึ้มใส่แก้วประมาณนี้เด้อส่งน้ำร้อนแล้วแก้วประมาณนี้ นะคะสองซองเลยนะคะ อันนี้คือ จะได้ประมาณ ห้าวัน ถ้าสองซองนะคนเดียวนะ ถ้าหนึ่งซองก็จะสิบวัน แต่แนะนำเลยค่ะว่าใครที่ อยากจอยเร็วๆอยากจิ้มแล้วจ่อยเร็วๆก็คือ สองซองนะคะแล้วก็ซองเดียวนี่สำหรับคนที่ แค่แบบดูแลแล้วให้มันคงที่แค่นั้นใครที่เอาลงมาแล้วจอยแล้วจอยจนเจ้าของพอใจแล้วต้องให้มันคงที่สำหรับแม่อุ้มยังไม่พอใจนะสำหรับแม่อุ้มยังต้องการอีกต้องการใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็ม แบบ สบาย นะคะเคล็ดลับก็คือตัวนี้ค่ะกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่เนื่องจากอร่อยแล้วนี่ความหอมความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยกลมกล่อมมากๆ เนื่องจากละมุนอร่อย ประโยชน์เยอะ แล้วก็ได้ความจอยด้วยค่ะในจอยน้ำเด้อ สำหรับใครอยากจอย จิ้มเลยค่ะ จิ้มแล้วจ่อยจิ้มแล้วจ่อย ไม่คือใดๆคือหน้า หน้าเหมือนหน้าโสมไหม ใครสนใจตะกร้าไหนเลือกดูได้เลยนะคะแต่ตะกร้าแม่อุ้มที่ปักหมุดไว้ให้คือตะกร้าสองกระสอบเด้อสองกระสอบสามใบแดง จาก สองกระสอบต้องสี่ใบแดงเด้อเพราะเราเปิดตัววันพรีเซนเตอร์ของเราเปิดมาคือ กระสอบละสองใบแดงจาก จริงๆแล้วราคาพาราของน้องคือสามเก้าศูนย์นะคะ สี่ใบแดงมีทอนนิดหน่อยนะเนี่ย แต่ว่าคุณยูเธอมาจัดโปรวันเกิดเธอ เป็นกระสอบละสองใบแดง ยังไม่พอ ยังทำที่แต่มาตะกร้าที่ ตะกร้าสองกระสอบเนี่ยคือสามใบแดง ว้ายเปิดก็เปิดว่าเธอ อันนี้เขาเรียกว่า ทำไม่เป็น สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะมาชนแก้วกาแฟหน่อยเร็วเข้าจอเข้าใจแม่อุ้มหน่อยเร็ว แม่แม่ตื่นหรือยัง แค่เสียงสดกาแฟกับสุดยอด มาค่ะ boost energy เพิ่ม energy กันด้วยกัน แต่จะทาลิปนิดนึง ลิปอันนี้เราจะใส่ลงไปในกาแฟ รอแก้วก่อนนะคะ